กลับมาพบกันในรายการ Around the World by CNN นะครับสำหรับเรื่องราวต่อไปนะครับก็เป็นข่าวที่สื่อทางสหรัฐอเมริกาได้สูญเสียบุคคลสำคัญคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ คนคนนี้นะครับก็เป็นอดีตบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ วอชิงตันโพสต์ ครับและเขาก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับในวัย 93 ปี คนคนนี้นะครับก็คือนายเบนจามิน แบรดลีย์นั่นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนที่นายเบนจามิน แบรดลีย์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ วอชิงตันโพสต์ นะครับเขาก็ทำให้หนังสือพิมพ์ วอชิงตันโพสต์ กลายเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยนะครับเขาได้ทำหนังสือพิมพ์ วอชิงตันโพสต์ จากหนังสือพิมพ์ธรรมดาให้กลายเป็นหนังสือพิมพ์นะครับที่คนอ่านมากที่สุดและก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่น่าเชื่อถือด้วยครับตอนที่เขาดำรงตำแหน่งบรรณาธิการ ในระยะเวลาถึง 23 ปี แต่ตอนนี้เขาก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะไปพบกับนายเบนจามิน แบรดลีย์ครับ และก็การสูญเสียของเขาด้วย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามรายงานนี้กันครับ
นายเบนจามิน แบรดลี่ย์ อดีตบรรณาธิการสำนักข่าววอชิงตันโพสต์ผู้มีบทบาทสำคัญในช่วงสมัยคดีวอเตอร์เกตอันนำไปสู่การลาออกของอดีตประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันได้เสียชีวิตด้วยโรคชราที่บ้านพักในกรุงวอชิงตันด้วยวัย 93 ปี โดยนายเบนจามินได้เปลี่ยนแปลงหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ให้กลายเป็นหนึ่งในหนังสือพิมพ์ที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดในอเมริกาในช่วงการคุมตำแหน่งบรรณาธิการบริหารกว่า 23 ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2511 ถึง 2534 ในปีพุทธศักราช 2514 เขาได้มีบทบาทสำคัญในการตีพิมพ์ Pentagon Paper ซึ่งเป็นงานศึกษาลับเกี่ยวกับสงครามเวียดนามโดยไม่สนใจต่อการเตือนของทนายความและเจ้าหน้าที่ราชการระดับสูงทำให้เกิดการฟ้องร้องขึ้นซึ่งภายหลังศาลสูงสุดได้สร้างบรรทัดฐานใหม่จากคดีดังกล่าวให้หนังสือพิมพ์สามารถตีพิมพ์ข่าวลือได้โดยในปีพุทธศักราช 2517 นั้นนายเบนจามินยังมีบทบาทสำคัญในการตีแผ่ประเด็นฉาวโฉ่ของประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผิดกฎหมายและการโจรกรรมข้อมูลณที่ทำการพรรคเดโมแครตอย่างต่อเนื่องทำให้สำนักงานสืบสวนสอบสวนกลางหรือ FBI ต้องทำการสืบสวนคดีดังกล่าวจนเป็นเหตุให้นายริชาร์ด นิกสันต้องตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2556 นายเบนจามินได้รับเหรียญแห่งอิสรภาพจากประธานาธิบดีซึ่งถือเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์สูงสุดของสหรัฐอเมริกาจากนายบารักโอบามาประธานาธิบดีระหว่างงานพิธีมอบเหรียญดังกล่าวนายโอบามาได้ยกย่องการกระทำของนายเบนจามิน แบรดลี่ย์ไว้ว่าสำหรับเบนจามิน แบรดลี่ย์การเขียนข่าวนั้นเป็นมากกว่าแค่เพียงอาชีพแต่เป็นหนึ่งในสาธารณประโยชน์อันสำคัญต่อประชาธิปไตย
นี่ก็คือบุคคลที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้การเขียนข่าวในหนังสือพิมพ์เปลี่ยนไปเลย และก็เป็นคนนะครับที่สามารถทำให้ Washington Post เป็นหนังสือพิมพ์ที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา และหลังจากนั้นนะครับก็มีหลายคนนะครับที่เดินทางไปที่ เมืองวอชิงตันดีซีนะครับเพื่อที่จะไปเขียนข่าวและก็เขียนหนังสือพิมพ์ครับหลายๆคนจากนิวยอร์กนะครับที่เขียนข่าวบันเทิงก็จะอยู่ในนิวยอร์กแต่หากคุณนะครับอยากเขียนข่าวที่น่าเชื่อถือ หรือเขียนข่าวที่เป็นทางการคุณต้องเดินทางไปที่วอชิงตันดีซีและส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายเบนจามิน แบรดลี่ย์นะครับที่ทำให้เมืองวอชิงตันดีซีกลายเป็นเมืองที่สามารถเขียนข่าวที่น่าเชื่อถือได้ แล้วก็ทำให้หลายๆคนนะครับมีอาชีพการเขียนข่าว แล้วก็อยากทำงานให้กับวอชิงตันโพสต์ครับซึ่ง Washington Post นะครับก็เป็นหนังสือพิมพ์ชื่อดังเลยแหละคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหูกันดีเมื่อเราพูด Washington Post หลายๆคนก็รู้เลยนะครับว่ามันคือหนังสือพิมพ์ที่สำคัญที่น่าเชื่อถือ ซึ่งเรารู้แล้วนะครับว่าทำไมและเหตุผลใด เพราะว่าการเขียนข่าวของนายเบนจามิน แบรดลีย์นั่นเอง และตอนนี้นะครับถึงแม้เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว หลายๆคนก็ได้สืบทอดเทคนิคในการเขียนข่าวของเขาให้เป็นการเขียนข่าวที่น่าเชื่อถือ และก็ทำให้ Washington Post ทุกวันนี้ยังเป็นหนังสือพิมพ์ที่ยอดนิยมในสหรัฐอเมริกาครับ เอาละครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเชื้อไวรัสอีโบลาอีกแล้วนะครับซึ่งนอกจากเชื้อไวรัสอีโบลานะครับจะทำให้มีผู้คนที่เสียชีวิต จะทำให้ลูกหลานหลายๆคนสูญเสียคุณพ่อคุณแม่และกลายเป็นเด็กกำพร้าแล้วนะครับแต่สำหรับคนทั่วโลกนี่อาจจะเป็นข่าวร้ายเหมือนกันครับเพราะว่าตั้งแต่มีเชื้อไวรัสอีโบลาปรากฏมาในปีนี้เมื่อ 10 เดือนที่แล้วนะครับราคาโกโก้ก็ได้พุ่งสูงขึ้นทันทีเลยนะครับใครก็ตามที่ชอบกินช็อกโกแลตไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตประเภทไหนก็ตามนะครับคุณอาจจะต้องจ่ายช็อกโกแลตในราคาที่แพงแล้วเพราะว่าเมล็ดโกโก้นะครับได้มีราคาที่แพงขึ้นแพงขึ้นและแพงขึ้นนะครับหลังจากมีเชื้อไวรัสอีโบลาล่าสุดนะครับก็มีราคาที่แพงขึ้นจากปีที่แล้วถึง 23% เลยล่ะครับและนี่เป็นเพียงแค่เบื้องต้นนะครับถ้าหากเมืองหรือว่าประเทศหลักๆที่ผลิตโกโก้ได้มีการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลานอกจากการผลิตจะลดลงแล้วนะครับราคาก็อาจจะแพงขึ้นกว่านี้อีกครับคุณผู้ชมครับใครก็ตามที่ชอบกินช็อกโกแลตนะครับคุณอาจจะต้องเปลี่ยนไปกิน ไอศครีมรสชาติสตรอเบอรี่หรือวานิลลาก็ได้แต่มันไม่มีอะไรนะครับที่มาแทนโกโก้ได้ครับคุณผู้ชมครับใครก็ตามที่ชอบช็อกโกแลตนะครับเผื่อใจไว้ด้วยข่าวนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามชมกันครับ
หนึ่งในส่วนผสมหลักของช็อกโกแลตคือเมล็ดโกโก้ที่กำลังเผชิญกับความผันผวนมากขึ้น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของอีโบลาและความกลัวที่แพร่ขยาย ราคาโกโก้จากแอฟริกาตะวันตกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเดือนที่แล้ว โรงงานรายงานว่าราคาโกโก้เพิ่มสูงขึ้น 23% จากปีที่แล้ว นักวิเคราะห์กังวลว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความผันผวน โดยระบุว่าไอวอรี่โคสต์หนึ่งในแหล่งผลิตโกโก้ที่สำคัญของโลก มีสัดส่วนการผลิตโกโก้ 35% จากผลผลิตทั่วโลก หากต้องพบกับการระบาดของอีโบลา จะทำให้ไม่สามารถเก็บเกี่ยวเมล็ดโกโก้ได้ และจะส่งผลให้ราคาโกโก้เพิ่มขึ้นอีก ปัจจุบันไอวอรี่โคสต์ยังเป็นเขตปลอดอีโบ ลา แต่มีเขตแดนติดกับ
Ivory Coast is currently Ebola-free, but it borders two badly affected countries,
2 ประเทศที่ได้ รับผลกระทบ จากอีโบลา คือกินีและไลบีเรีย
Guinea and Liberia. And the World Health Organization highlights it, along with Mali,
องค์การ อนามัยโลกเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น เพราะที่นี่มีความ เสี่ยงต่อการติดเชื้อ
as being at the greatest risk of infection.
อย่างยิ่ง โดยต้องเฝ้าจับตาประเทศเพื่อนบ้านอย่างใกล้ ชิด
So it's taking precautions
แต่ความกลัวช่วยป้องกัน ไม่ให้ผู้ปลูก
like closing its land border with its neighbors,
โกโก้ย้ายไปไหน อย่างน้อยก็จนกว่า
as some fear this could prevent the movement of cocoa farmers
ฤดูเก็บเกี่ยวจะเริ่มต้น นอกจากนี้ความเกรงกลัวต่อไวรัส
just as the main harvest season kicks off.
ทำให้ผู้ผลิตโกโก้รายใหญ่ ที่สุดในโลกเกิดปฏิกิริยา
The fear that the virus could disrupt supply of cocoa beans has forced some of the world's biggest chocolate makers into action.
โดย ทั้งเนสเล่ มาร์สและเฮอร์ ชีผู้ผลิต รายใหญ่จาก 19 ราย สนับสนุนเงิน 600,000 ดอลลาร์เพื่อช่วยภูมิภาค
Nestle, Mars, Hershey, and Mondelez International, among 19 other chocolate giants,
นี้ต่อสู้กับอีโบลา
raised
ทั้งยังได้จัดตั้งกองทุนฉุกเฉินในกรณี
$600,000 to help the
ที่ไวรัสได้แพร่ กระจายไปยังพื้นที่ปลูกโกโก้
Ebola, and they're making contingency plans in case the virus spreads
พอล โบรก ประธานบริษัทเนส เล่กล่าวว่าอีโบลาเป็นเรื่องร้ายแรงในสังคม
into cocoa.
และในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราจึงต้องมีการดำเนินการอย่างจริงจัง โชคดีที่บริษัทไม่มีหน่วยปฏิบัติการหรือโรงงานในประเทศที่มีการติดเชื้ออีโบลา แต่บริษัทก็จะจับตาอย่างใกล้ชิด และหากมีการติดเชื้อที่กานาและไอวอรี่โคสต์บริษัทจะให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของพนักงานและผู้ร่วมงานเป็นลำดับแรก นี่คือสัญญาณซึ่งสะท้อนว่าโรคระบาดร้ายแรง
Now these are signs of nervousness,
สามารถทำลายอุตสาหกรรมโกโก้
jitters that show just how deadly epidemic
และเกษตรกรท้องถิ่นได้เช่นกัน
cripple the cocoa industry and local farmers alike.
คุณผู้ชมอาจจะคิดนะครับว่าการที่ราคาโกโก้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ดีต่อผู้ผลิตนะครับแต่ไม่ดีต่อผู้บริโภคแต่ที่จริงแล้วนะครับมันไม่ดีต่อผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคด้วยนะครับเพราะว่าผู้ผลิตนะครับก็ไม่สามารถขายโกโก้ได้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากคนนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปรับประทานอย่างอื่นที่มีรสชาติหวานเหมือนกันและก็ผู้ผลิตที่โรงงานนะครับก็อาจจะผลิตช็อกโกแลตน้อยลงเนื่องจากราคาที่แพงครับซึ่งก็มีผลกระทบต่อผู้ผลิตรวมถึงผู้บริโภคที่ไม่สามารถหารสชาติอื่นที่คล้ายๆกับช็อกโกแลตได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็มีนะครับบางคนที่ยินดีที่จะเปลี่ยนไปลองชิมอย่างอื่นที่หวานอย่างเช่นรสนมสดรสวานิลารสสตรอเบอรี่แต่บางคนนะครับก็ติดใจช็อกโกแลตและไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่เนื่องจากราคาที่แพงเวอร์เกินไปหลายๆคนนะครับก็อาจจะยอมเปลี่ยนเพื่อรักษาเงินก็ได้ เหตุการณ์นี้นะครับก็ไม่ดีต่อทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคเลยเพราะฉะนั้นการกำจัดโรคไวรัสอีโบลานะครับก็สำคัญนะครับไม่ใช่แค่ก่อต่อผู้เสียชีวิตอย่างเดียวและผู้ป่วยแต่ต่อการผลิตสินค้าและก็การส่งออกสินค้าที่สำคัญอย่างโกโก้ในแอฟริกาตะวันตกด้วยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับในช่วงต่อไปคุณผู้ชมจะได้พบกับศิลปินชื่อดังระดับโลกเลยแหละครับที่เป็นรุ่น top อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อศิลปิน top ของโลกได้เจอกับเศรษฐีร่ำรวย top ของโลกสองคนนี้พอได้เจอกันแล้วเขาจะสร้างอะไรที่สร้างสรรค์ครับเดี๋ยวติดตามชมในช่วงต่อไปครับ